สวัสดีครับก็คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของการที่โครงการของโคเนื้อสร้างชาตินะครับ ว่าตอนนี้นะครับโครงการไปถึงไหนแล้วนะครับ เพราะว่ายังไม่มีโอกาสมานั่งคุยกันนานแล้วนะครับ ก็ตอนนี้นะครับโครงการโคเนื้อสร้างชาตินะครับในผมย้ำนะครับในพื้นที่ขอนแก่นนะเพราะว่าผมมีข้อมูลเฉพาะในขอนแก่นนะครับ คือตอนนี้นะครับโคเนื้อสร้างชาตินะครับ ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่า ตัวโครงการเนี่ยนะครับเป็นคนคนที่เริ่มต้นเนี่ยก็คือรัฐมนตรีช่วยนะครับ เมื่อรัฐมนตรีช่วยนะครับเขามีนโยบายมานะครับ มีนโยบายเพื่อที่จะนะครับให้กลุ่มเกษตรกรเนี่ยเนาะให้กลุ่มเกษตรกรรวมตัวกันนะครับ เป็นตั้งเป็นวิสาหกิจนะครับ แล้วก็จัดกลุ่มขึ้นมาโดยให้นะครับยืมเงินนะครับ กลุ่มละไม่เกิน สิบ ล้านบาท ซึ่งนะครับก็มีดอกเบี้ยที่ล้านละร้อยนะครับ ทีนี้นะครับทีนี้ก็มาพูดถึงว่าไอ้ตัวนะครับโครงการณปัจจุบันเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับไอ้ตัวโครงการณปัจจุบันเนี่ยนะครับต้องบอกว่าตัวโครงการเองนะครับ ตอนนี้ก็คือไม่ผ่านครม.นะครับเมื่อไม่ผ่านครม.นะครับเมื่อไม่ผ่านครม.แล้วโครงการจึงชะงักเหตุใดถึงไม่ผ่านครม.นะครับมาจากว่านะครับหลังจากที่โควิดเข้ามาแล้วนะครับทำให้งบประมาณที่ต้องใช้จ่ายหลายๆอย่างเขาดึงกลับไปนะเมื่อดึงกลับไปนะครับไอ้ตัวโครงการเนี่ยนะครับมันไม่เป็นโครงการเร่งด่วน เมื่อไม่เป็นโครงการเร่งด่วน โครงการนี้จึงนะครับจึง ไม่ถูกนำมาพิจารณาให้นะครับ โครงการที่นะครับที่พูดถึงมาเนี่ยมันถูกระงับโดยครม.หรือไม่ผ่านขั้นตอนทางครม.แต่นะแต่ว่าเมื่อรัฐมนตรีนะครับรัฐมนตรีช่วยเนี่ยนะครับได้ลั่นวาจาไปแล้วนะครับเขาจึงนะครับจึงหารูปแบบหรือวิธีการใหม่เพื่อนะครับเพื่อที่จะ ให้เกษตรกรนะครับให้เกษตรกรได้นะครับได้ใช้ในงบประมาณนี้เพื่อที่จะอะไรก็ไม่รู้ของเขานะครับ แต่ว่าเพื่อที่จะให้ดำเนินงานต่อได้ นะครับ ทีนี้วิธีการดำเนินของเขาก็คือว่าเขาใช้วิธีการไปเจรจากับธกสซึ่งเป็นนะซึ่งเป็นผู้ถือเงิน ซึ่งเป็นเจ้าเขาเรียกว่าเป็นเป็นเจ้าของเงินนะเนาะนะครับ ทีนี้เมื่อไปคุยกับเจรจาก็ธกสนะครับเขาก็โอเคโอเคยินยอมไปนะครับ แต่ว่านะครับมันก็จะมีอีกอย่างก็คือว่า มันนะครับมันมีข้อตกลงเมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่เราจะเข้ากระบวนการเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเอ้ยทางภาครัฐจะจัดตลาดกลางนะจัดตลาดกลางไว้ให้ แล้วก็มีตลาดรับซื้อที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ชั่งกิโลขายที่ชัดเจนนะครับแต่นะครับแต่เมื่อรัฐไม่ไม่ได้มาส่งเสริมตรงนี้นะครับ ก็นะครับก็ทำให้ว่าไอ้ตัวเกษตรเราเองนะครับ โครงการดำเนินงานต่อแต่นะครับแต่ตัวเกษตรกรเองเราต้องนะครับเราต้องเป็นคนหาเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับก็คือหนึ่งนะครับคนซื้อนะครับคนซื้อก็คือซื้อต่อจากเรานะครับ และสองก็คือว่าไอ้ตัวคนนะครับไอ้คนที่เราจะไปขายให้เขาเนี่ยนะครับคือใคร ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสองอย่างเนี่ยครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากเวลาจะไปคุยกับธกสนะครับหรือว่าเพราะเขาเป็นเจ้าของเงินเขาต้องพิจารณาตรงนี้เป็นหลัก เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเราเองนะครับเอาเงินไปกู้เขาไปกู้เขานะครับ ถ้าเขาไม่มองเห็นว่าคุณจะมีรายได้จากตรงไหนนะครับเขาก็จะไม่ยอมให้กู้ นั่นจึงมีเหตุผลว่าขั้นตอนนะครับมันก็เริ่มยากขึ้นมาพูดต่อว่าหลังจากที่มันเป็นอย่างนี้แล้วนะครับมันก็มีวิธีการแก้ปัญหายังไงก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับก็เกษตรกรก็ดำเนินการโดยผ่านปศุสัตว์อำเภอนะครับหรือว่าปศุสัตว์ในพื้นที่นะผ่านปศุสัตว์อำเภอก็เข้าไปคุยเจรจารายละเอียดนะครับว่าไอ้ตัวเงื่อนไขที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับตัวเงื่อนไขที่จะเกิดขึ้นกับธกสเนี่ยก็ทำยังไงแต่เบื้องต้นนะที่ฟังมานะครับก็คือว่าหนึ่งก็คือว่า คุณต้องนะครับคุณต้องเลี้ยงแบบนะครับคอกรวมคอกรวมก็คือว่าสิบคนเนี่ยนะครับก็ต้องเอามารวมกันเว้นแต่ว่านะครับมีข้อยกเว้นอยู่นะนะครับข้อยกเว้นก็คือว่ามันมีเหตุวิสัยจริงนะครับคุณต้องมีมติจากกลุ่มต้องยื่นอะไรอีกนะครับให้ความชัดเจนว่าเฮ้ยมันเลี้ยงโดยรวมแล้วมันก็จะยากต่อการจัดการอะไรนะครับหรือแล้วแต่เหตุผลของแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มนั้นๆนะครับเมื่อนะครับเมื่อรัฐบาลนะครับเขาไม่ได้ส่งเสริมเรื่องการตลาดให้ประชาชนหาเองถามว่าดีไหมผมก็ว่ามันไม่ก็ดีอย่างหนึ่งเป็นคัดกรองคนที่เขาตั้งใจแต่นะครับแต่ข้อเสียมันก็คือว่าของธกสเองนะครับด้วยถ้าเขาเป็นเจ้าของเงินนะเนาะเขาก็จะพิจารณาเพิ่มรายละเอียดมากขึ้นนะครับโดยที่ที่ตลาดขายนะครับอันเนื่องมาจากว่าถ้าเราเอาเงินไปแล้วนะครับเงินไปแล้วมันอาจจะสูญหายนั้นเจ้าของเงินเขาจึงมีความเข้มงวดมากขึ้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่เขาซีเรียสดังนั้นแล้วเมื่อมันเป็นเหตุการณ์อย่างเงี้ยนะครับเขาจึงนะครับเขาจึงไม่อยากปล่อยนะครับไม่อยากปล่อยในปริมาณที่เยอะจนเกินไป นะครับเพราะว่าตอนนั้นนะครับเขาตั้งเป้าไว้ก็คือร้อยกลุ่มนะร้อยกลุ่มร้อยร้อยประมาณเนี้ยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะก็คือมันร้อยกลุ่มในจังหวัดขอนแก่นทีนี้เมื่อนะครับเมื่อเขามีเป้าหมายร้อยกลุ่มแต่เมื่อนะครับรัฐบาลไม่ส่งเสริมเป้าหมายของเขาก็ยังไม่ชัดเจนแต่นะเขาก็คือเป้าหมายอำเภอละหนึ่ง แต่นั่นเองนะครับไม่ใช่ว่าทุกกลุ่มที่เขาลงทะเบียนไปแล้วเขาจะโอเคเพราะว่ามันก็มีเงื่อนไขจิ๊บจิ๊บย่อยๆอีกนิดนึงนะครับซึ่งตอนนี้นะครับกลุ่มในขอนแก่นเองนะครับที่เป็นวิสาหกิจชุมชนก็มีอยู่สามกลุ่มนะครับสามกลุ่มที่ได้รับอนุมัติวงเงินไปเรียบร้อยนะครับแต่ไม่รู้ว่ากู้กันเท่าไหร่นะนะก็เป็นการนะที่อนุมัติไปแล้วแล้วก็ดำเนินการไปแล้วอันนี้คือกลุ่มที่ดำเนินการนะครับทีนี้ส่วนกลุ่มใครที่ยังไม่ดำเนินการนะครับก็ลองไปติดต่อบริษัทอำเภอดูนะครับว่าคุณมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนที่แน่ๆนะครับคุณต้องไปหาที่รับซื้อก่อนนะครับรับซื้อว่าถ้าคุณซื้อมาเนี่ยคุณจะไปขายที่ไหนถ้าคุณเลี้ยงแล้วคุณจะไปขายไหนคือคุณต้องมีตลาดที่ชัดเจนนะครับเพียงแต่ธกสเขาแค่ให้เงินคุณมาหมุนแล้วก็เขามั่นใจว่าคุณต้องการนะครับคุณต้องการเลี้ยงจริงๆนะครับต้องการเลี้ยงจริงๆแล้วก็เลี้ยงแล้วคุณจะขายแล้วก็เอาเงินไปคืนเขาได้อันนี้คือสิ่งที่ธกสเขาต้องการนะครับคลิปนี้ผมไม่ได้บอกว่าใครดีไม่ดีนะเพียงแต่บอกบอกว่าตอนเนี้ยสถานะมันเป็นอย่างนี้นะครับก็คือว่าไอ้ตัวนะครับตัวธกสเองเขาก็ยังไม่มั่นใจว่าเกษตรกรจะทำได้จริงตามที่นะครับตามที่เขาต้องการดังนั้นแล้วงบประมาณที่นะครับธกสเขาจะปล่อยมันก็อาจจะไม่เยอะมากนะครับมันก็อาจจะไม่จึงทำให้ว่าเขาต้องโฟกัสนะครับโฟกัสไปทีละกลุ่มทีละกลุ่มว่าเอ้ยมีข้อจำกัดนั่นนั่นนี่ไปนะครับเพื่อที่จะให้เห็นตัวอย่างไปสักรุ่นก่อนแต่สำหรับผมแล้วมองว่าถ้าเมื่อไหร่ที่นะครับถ้าเมื่อไหร่ที่มีบางกลุ่มนะครับอาจจะกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนั้นนี้นะครับทำได้สำเร็จนะครับทำได้สำเร็จต่อไปมันก็จะง่ายง่ายอะไรง่ายก็เพราะว่า เมื่อมีกลุ่มหนึ่งสำเร็จนะครับมันก็จะเป็น pattern เป็นรูปแบบให้กลุ่มอื่นได้ทำตามนะดังนั้นกลุ่มอื่นๆนะครับก็ไม่ต้องเสียใจว่าตอนนี้ยังไม่ได้นะตอนต่อไปคุณค่อยทำก็ได้เพราะว่ามันมีต้นแบบเข้ามาพอมีต้นแบบคุณก็จะรู้แนวทางว่าเอ้ยเขาทำอย่างนี้ถึงผ่านทำอย่างนี้ถึงใช้หนี้ธกสได้แบบเนี้ยนะครับธกสเองเขาก็จะมีความมั่นใจว่าคุณใช้หนี้เขาได้เขาก็จะกล้าปล่อยเงินมากขึ้น มันก็จะเป็นหลักการโดยประมาณนี้นะครับดังนั้นใครที่นะครับใครที่ยังไม่นะครับไม่สามารถกู้ได้ในตอนนี้นะครับหรือนะครับหรือถ้าคุณพร้อมเมื่อไหร่คุณก็ค่อยลงมือเพราะว่ามันมีเวลาของมันอีก สองถึงสาม ปีประมาณนี้นะครับนี่คือสถานการณ์อัปเดตล่าสุดของโครงการโคเนื้อสร้างชาตินะครับที่มีดอกเบี้ยล้านละร้อยยังดำเนินการต่อนะครับเพียงแต่ว่านะครับการคัดกรองอาจจะเพิ่มมากขึ้นนะครับแบบเพราะว่าไอตัวที่ตลาดนะครับเกษตรกรต้องเป็นคนไปหาเองนะครับไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐไปหาให้เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะครับก่อนที่เขาจะมาพูดนะครับเขาก็บอกว่าคุณต้องมีเขาจะมีตลาดกลางสร้างตลาดกลางอะไรขึ้นมาประมาณนี้ครับแต่ตอนนี้มัน มันมันเป็นการเรื่องให้เกษตรกรทำเองนะครับดังนั้นบางทีบางท่านนะครับเกษตรกรบางท่านอาจจะใจออกก่อนคือไม่อยากไปหาโน่นนี่อยากรอให้คนมาป้อนอันนี้ก็ก็แล้วแต่นะครับก็เป็นความพอใจของแต่ละท่านนะครับท่านใดที่ต้องการทำต่อก็ทำนะครับไม่อยากทำก็ก็ไม่เป็นไรเราก็ไม่เป็นหนี้แค่นั้นนะครับแต่การจะลงทุนสักอย่างหนึ่งนะครับมันก็ต้องดูจุดคุ้มทุนหน่อยเนาะนะครับซึ่งเมื่อวานนี้นะครับผมก็ลงพื้นที่ไปดูท่านหนึ่งนะครับอยู่ที่อำเภอน้ำพองนะครับอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นก็มีท่านหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับแต่ว่าเป็นกลุ่มสหกรณ์ที่เขาเลี้ยงโคนมนะครับโคนมก็คือเอาโคนมที่เป็นโคเพศผู้นะครับมาขุนแล้วก็มีการขนส่งข้ามไปตรงนี้นี่นะครับเขาก็ขายในโรงฆ่าสัตว์เหมือนกันนะครับก็ก็เขาว่าทำได้ดีมากตัวนั้นเป็นฟาร์มที่มีขนาดใหญ่พอสมควรนะครับมีวัวอยู่ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย ตัวนะครับอันนี้เป็นโคขุนโดยเฉพาะนะครับดังนั้นก็ยังยังไม่อยากให้เบอร์โทรตอนนี้นะครับอาจจะยังขออนุญาตไม่ให้เบอร์โทรเจ้าของฟาร์มนะครับเพราะว่าตัวเขาเองก็ยังยุ่งๆอยู่นะครับก็เดี๋ยวมีรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังต่อว่าจริงๆแล้วนะครับมันเป็นยังไงแต่นะครับแต่ยังตามที่นะครับตามที่คุยกันไว้นะครับก็คือว่าตัวโครงการตัวนี้นะเขาเขาไม่ได้ระบุว่าเป็นโคนมนะครับเขาระบุไปเป็นพวกสายเนื้อก็คือพวกนะครับพวกบามันนะครับบาโรลี่แองกัสอย่างเงี้ยนะครับเพื่อเป็นสายเนื้อโดยชัดเจนแต่เมื่อตอนนี้นะครับไอตัวของกลุ่มนะครับกลุ่มของที่เขาเลี้ยงโคนมเนี่ยนะครับก็ก็ต้องดูอีกทีนึงว่าเขาจะผ่านไหมแต่ตอนนี้นะครับก็กำลังดำเนินการนะครับอย่างที่บอกนะครับหลังจากที่นะครับหลังจากที่เราประสานเรื่องของนะครับหลังจากที่ประสานเรื่องของการที่หาคนซื้อนะครับหาคนขายเสร็จนะครับเมื่อหาคนซื้อและหาคนขายเสร็จนะครับเราก็ต้องทำแผนธุรกิจแผนธุรกิจเนี่ยนะครับอาจจะต้องปรึกษาทั้งธกสและก็บริษัทเองนะครับว่าไอ้ตัวแผนตัวเนี้ยมันทำยังไงนะครับหลังจากที่ทำแผนธุรกิจเสร็จนะครับก็รอธกสอนุมัติซึ่งโดยปกติแล้วนะครับสาขานะครับธกสที่เป็นสาขาในอำเภอนั้นๆนะครับก็มีอำนาจอนุมัติอยู่ที่ สองล้านนะครับวงเงินอยู่ที่สองล้านแต่ถ้าต้องการกู้เยอะกว่านั้นนะครับก็ต้องนะครับส่งเรื่องอนุมัติไปที่จังหวัดนะครับประมาณนี้ก็คือหลักการนะครับหลังจากที่อนุมัติเสร็จแล้วก็เขาถึงจะดำเนินการจัดสรรเงินมาให้นะครับเพื่อที่จะไปทำโรงเรือนก็ดีหรือว่าไปทำอะไรตั้งแต่ตามแผนที่เราส่งเข้าไปนั่นแหละนะครับก็จะเป็นขั้นตอนแล้วก็วิธีการณตอนนี้นะครับสถานการณ์ก็สรุปว่านะครับปัจจุบันนะครับดำเนินการต่อนะครับโดยโครงการ ล้านละร้อยยังมีต่อแต่อาจจะปริมาณไม่เยอะนะครับเพราะว่าธกสเองต้องการนะครับต้องการดูลาดราวก่อนโดยประมาณนะครับถ้าเขาเห็นว่าเป็นไปได้ก็ต่อไปเราก็ใครที่ยังไม่ได้ยื่นก็ค่อยไปยื่นไปแล้วกันมาเล่าสถานการณ์นะครับโคขุนสร้างชาติให้ฟังประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ